สวัสดีครับ อยู่กับช่องดั้มซิ่งดินระเบิด ตรา เจาะอีมาปุงกี้เด็ด นี่กำลังวัดระดับอยู่นะครับ โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เหมาครับ ลูกนี้ 150,000 จะขาดทุนก็ไอ้ลูกนี้แหละ นี่ดูแม่รัง อันนี้ไม่เรียกแม่แล้ว พ่อโคตรแม่รังแล้ว นี่ อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับนี่ ดูครับนี่ เอาขึ้นมาข้างบน เฉพาะแม่รังนี่อยู่ประมาณ เนี่ย ตรงนี้งัดยังไม่ได้นะครับนี่ โอ้ย ยับครับนะแต่แม็ก แม็ก เอ้ย ตั้งลำขยับขึ้นมานิดหน่อย เดี๋ยวให้เสี่ยคริสขุดนะครับ นี่ผมขุดตีขอบไว้ให้หมดแล้ว นี่กว่าจะได้นะครับ นี่หลายวันแล้วนี่ 3-4 วัน อันนี้ก็จะถึงดินดานแล้ว นี่แม่รังตรงนี้ยังเอาออกยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องมางัดกันอีก เดี๋ยวให้ล้วงลงไปอีกสุดมือหน่อย ขอบจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ดูครับ นี่มีแต่แม่รัง นี่ ถ้าจะเอาแบบเป๊ะเหมือนไอ้ดินทรายไม่ได้หรอกนะครับนี่ อันนี้คือสุดความสามารถแล้ว นี่ขนาดแมคโคร 200 นะครับ โยรถหมู จะอะไรโยรถหมู บอเจ้าหมู่บ้านเลย โล่งแล้วครับนี่วิ่งได้สบายเลย ฝนมาก็ไม่กลัวแล้วครับนี่ หมดภาระเรื่องฝนแล้ว มาถึงนี่แล้วเกาออก อันนี้ก็อยู่กัน 3-4 คนครับทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเร่ง ใช้แต่รถบริษัทครับ ว่าเหมารู้สึกว่า จะเหมาถูกหน่อยนะครับ ดูครับนี่ถมที่นี่ถ้าคิดเป็นรถนี่ หมดหลายตังค์นะครับนี่แต่ว่านี่เขา ให้เราเหมาเพราะว่าเจ้าของเขาไม่มีเวลา สระลูกนั้นก็ ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่จะมาขาดทุนก็ไอ้สระลูกนี้แหละนี่แม่รังนะครับ ล่ำกันหลายวัน แต่นี่ก็ผ่านไปแล้ว นี่ใส่ ดินแล้ว พอแล้วแม็ก แม็ก ทำทางครับ วิ่ง2 คัน เทปากบ่อครับไม่วิ่งไม่ไกล เดี๋ยวให้เสียคริสเขาขับ เพราะว่าไม่ต้องใช้รถไถดันเท่าไหร่ ว่าจะเป็นรูปเป็นร่างได้ขนาดนี้ก็โอ้โห โน่นตรงมุมนั้นเนี่ยเอาไม่ได้เลยนะครับตรงมุมเนี้ย พอดีเลยคุยกับเจ้าของแกบอกว่าเอา ทำเป็นที่ยื่นเอาไว้เวลานี่ก็ทำกระท่อม นี่นะครับ มันแม่รังครับสุดๆเลย เนี่ยตรงเนี้ย ต้องเจาะลงไปอีก 6 เมตรนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่สุดมือเลย ถ้า120นี่ก็จบข่าวพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ผมจะขับรถไถให้ เนี่ยถ้าดินแบบเนี้ยไม่ขาดทุนนะครับสระลูกแค่เนี้ย แต่ว่ามาเจอไอ้แม่รังเนี่ยลำไป 3-4 วัน เนี่ยดูสภาพเก่าครับนี่เก่าจน แต่ก็ถือว่า เนี่ยแม่รังครับเป็นแผ่นเลยนะครับนี่ทั้งพื้นนี่เลย เนี่ย ประมาณ2.50 เมตรถึง3 เมตร ของแท้เลย เดี๋ยวบอกว่าที่ว่าโลกสวยว่าขุดสระไม่สวยไม่อะไรผมว่า ขุดได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับนี่แม่รังปกติเขาหนีแล้วครับสระลูกโน้นนะครับนี่ตรงต้นตาลนี่ เคยมีแมคโครมาลงนะครับหนีเลยครับไม่สู้ ไม่เอาเลยหนี ถึงดินขุดง่ายแล้วครับ งานน่าจะเดินนะครับวันนี้น่าจะเดิน โอ้ เจอไอ้แม่รังนี่ จบข่าวเลยพี่น้อง เดี๋ยวเสร็จสระลูกนี้เราก็จะเปลี่ยนถ่ายไฮดรอลิกนะครับเปลี่ยนกรอง ให้กับเจ้ายักษ์เขียวของเรา รู้สึกว่าจะร้อนๆมันจะออกอืดๆหน่อย เราก็จะเปลี่ยนถ่ายไฮดรอลิก วิ่งงานปากบ่อต้องใช้ตัวใหญ่ครับ ถ้า ตัวเล็กนี่ก็วิ่งงานในหมู่บ้าน รถ 3-4 คันก็วิ่งได้ สบายสบาย อันนี้ตามหมู่บ้านก็เงียบแล้วครับเริ่มเงียบ เจอฝนครับทุกวันเลยฝน ทำงานยากครับปีนี้ฝนมาเร็วหน่อย อันไหนจะฝนไหนจะโควิด โอ้ไม่กล้าออกไปไหนเลยพี่น้อง ฝาก FC นะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ทีมงานเราก็ยังมีงานวิ่งกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราใช้รถบริษัทวิ่ง เพราะว่าเหมารู้สึกว่ามันจะขาดทุนหน่อยๆมันไม่ขาดนะครับแต่ว่ามันเหลือน้อย รถร่วมมาก็ เดี๋ยวบนกันอีก อันนี้คือบทเรียนนะครับบทเรียนแต่ว่าไม่ขาด แต่ว่าขาดทุนไหมไม่ขาดนะครับแต่ว่าได้น้อย ดีนะครับที่เจ้าของแกคุยกันง่าย เพราะว่าคุยกันเอาไว้ว่าตอนแรกจะทำสัญญา ว่าเสร็จสระลูกนี้ แต่ผมบอกว่าผมไม่กล้าทำสัญญาหรอกเพราะว่าดูไปแล้วแถวนี้มันมีแม่รัง เนี่ยมีแต่แม่รังเลยครับนี่ตัวนี้เอามาออกไม่ได้ครับ แต่แม่รัง ผมก็เลยคุยกันว่าเอางี้ ทำไปแล้วก็ไอ้ตรงไหนที่พอหยวนกันได้ก็หยวนกันไป ผมก็จะสู้ให้เพราะแกอยากได้สระ ก็เลยตกลงกัน อันนี้ก็ยังต้องแคะออกอีกนะครับนี่ รอบข้างนี่ ไอ้ตรงนี้ก็เริ่มจะแต่งขอบทางนี้ก่อนนะครับผมจะเอาขอบทางนี้ก่อน เอาส่วนคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องดัมซิ่งดินระเบิดนะครับเนื่องจากว่า ไม่มีเวลาได้ลงคลิปเท่าไหร่ ก็นานๆก็จะลงคลิปหนึ่ง เอาสวัสดีครับ ทางยังไม่ชันครับนี่ผมจะทำทางจะไม่ค่อยชันเท่าไหร่ เพราะว่าจะเซฟรถ6 ล้ออยู่ เดี๋ยวให้เสียคริสเขา โชว์ผลงานท่านหน่อย วันนี้รถไถไม่ ต้องดัน เทอัดกองเลย เอาบายบายครับพี่น้อง